รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
ช่วงทัวร์ทำกิน สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์ม ฟาร์มเป็ดสดนครปฐม
โอ้เหนื่อย
โอ้
อุ้ยทำหน้าบูดเป็นตูดลิงเนี่ยนะแกเป็นอะไรกัน
ไม่บวชได้ไงอ่ะวันเนี้ย เงินทองไม่พอไทยเจ๊เฟิร์น
ก็เที่ยวจังเลยไม่หยุดเที่ยว
เจ๊ เอา
แหมเดี๋ยว
แม่ก็แม่สอนมาดีไง
สอนว่าไง
ทำมาหากินไม่ทำมาหาเก็บ
เหรอแกไม่ได้กินแกไม่ได้กินนะสิ
ทุกวันนี้ ได้มาก็กินดิเรื่องมาซื้อกินซื้อกินซื้อกินหมด
เหรอ โอ้เจ๊ก็เหมือนกันจะว่าแกเลยนะเจ๊ไม่อยากจะพูดแล้วมันเศร้า ตามมาร้องตาม
แกร้องดิร้องผมร้องไปด้วย
นี่ ตอนนี้เจ๊ก็ชักหน้าไปถึงหลังบางทีต้องชักข้าง
อะไร โอ้ยอย่าไปทักผมเหรอ
ๆไม่ใช่ หมายถึงว่าเงินทองหายากไม่ใช้จ่าย
อ๋อก็เราจะไปทักเหมือนกันสุพรรณด้วย สุพรรณก็ไม่มีให้ทักแล้วตอนเนี้ย
ทำไงดีเนาะ นึกได้แล้ว
อะไรอ่ะ
ไปปรึกษาบอส
สาบอสดีนะ
รับจ้างเลี้ยงเป็ด ให้เขาสอนวิธีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงยังไงหาอาชีพเสริมไง
ถ้าเรา พอได้เลี้ยงเป็ดปุ๊บได้เงินมาเดี๋ยวก็จะเอาไปไถ่เข็มขัดหน่อยนี่
เราก็ทำงานให้บอสอยู่แล้วแล้วเราก็เลี้ยงเป็ดด้วยแต่เราไม่รู้วิธีเลี้ยงเดี๋ยวให้บอสพาเราไปสอนเรื่องดูเป็ดแล้วเป็ดต้องเลี้ยงยังไงทำยังไงดีไหม
ดีได้เงินมาแล้วจะไปไถ่เข็มขัดคืนมา
แล้วก็จำนำใหม่สิ
จำนำใหม่นะ
ไปหาบอสกัน
ไป
ทางโน้น
โอ้ย
สวัสดีครับ ผมเสียบัตรก็หัวไก่นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มงานก็เยอะงานก็ยุ่ง โอ้โหสองตัวประหลาดเพิ่งโทรเมื่อกี้นี่เองจะปรึกษาเรื่องวิธีการทำอาชีพเลี้ยงเป็ด เพราะตอนนี้ สองตัวประหลาดนี้แย่มากแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปวิธีการเลี้ยงนะครับ
บอสค่ะ
โอ้อะไรไปไปไป
สวัสดีครับบอส
ไป
บอสขา ที่โตที่บอกบอสอะบอส
โอ้หน้าละแห้งหน้าละเหี่ยวเลยเพราะทะลึ่งมาก
ไอ้แห้งเฉยๆได้ค่ะเหี่ยวอย่าพูดนะคะอายค่ะ
ไม่มีตังค์ตอนนี้ตอนทำงานอะไรเงินมันก็ได้น้อย จะเอาไปไถ่โคก็ไม่มีตังค์
แล้วเลี้ยงเป็ดแล้วจะรอดเหรอ
หนู
มันต้องใช้ความสนใจ
โอ้ยหนูรอดค่ะแต่
รอดนี่ก็รอดเหมือนกัน
ถ้าไม่ใช่ความตั้งใจก็ขาดทุน
รอดเลี้ยงรอดไง
แต่คนละรอดแต่เราไม่รอดต้องอยู่ที่เสียบัตรจ้ะ
ไม่ใช่แต่มันต้องรู้วิธีการทำด้วย
โอ้ต้องรู้วิธีเลี้ยงเป็ดต้องรู้วิธีด้วยเหรอคะ
ไม่รู้ไม่ได้ถ้าถึงมีเงินล้นฟ้าก็เลี้ยงไม่ได้
โอ้
เลี้ยงไม่ได้
ขาดทุน
โอ้งั้นบอสอย่างหาอย่างนี้เลยช่วยสอนหน่อยค่ะ
ไปดูเลย
ไปไปเดี๋ยวไปดูข้างในเลยไป
จะได้รับจ็อบเลี้ยงเป็ด ไป ขอบคุณมากค่ะโอ้ยดีใจ
วันๆเอาแต่เรื่อง
ตายตายเป็ดเยอะมากเลยครับบอสอย่างนี้เรียกเป็ดอะไรคะ
อันนี้เป็ดปักกิ่งผสมเชอรี่แล้วเขาเรียกสายพันธุ์ว่าเป็นตัวแปะ
โอ้ ตัวอะไรนะ
ตัวแปะ
ตัวแปะ
เป็นลูกครึ่งไงสายพันธุ์ครึ่งเชอรี่ครึ่งปักกิ่ง
อ๋อ
เป็ดจีนไงเป็ดจีนตัวแปะ
ครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ใช่
เป็ดจีน
แล้วเลี้ยงยากไหมครับบอสต้องเลี้ยงยังไงเนี่ย
เลี้ยงไม่ยากเลยแต่ว่ามันต้องรู้วิธีการเลี้ยง
นะคะ
ถ้าคนไม่รู้มันก็ยากมันเหมือนเส้นผมบังภูเขา
เหรอ โอ้ยแล้วเปิดที่จะ วันจะเลี้ยงได้ไหมเนี่ยบอสวิธีเลี้ยงยังไงต้องเอาไปไล่ไป
มันได้ที่เราดูลักษณะเป็ดใช่ป่ะตอนนี้เราปล่อยตั้งเล็กตอนนี้ได้20 กว่าวันแล้ว
อ๋อนี่เพิ่ง20
ใช่ป่ะ
กว่าวัน
ตัวใหญ่เนาะ
แล้วดูความสะอาดของเป็ดถ้าเกิดเป็ดมันสะอาดอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็จะร่างกายมันก็จะไม่เป็นโรคไม่ป่วย
โอ้สมบูรณ์
แล้วนี่ไอ้พื้นล่างนี่มันจะลมมันจะขึ้นมาแล้วเป็ดอากาศก็ปลอดโปร่ง
โอ้ แล้วน้ำไอเย็นของน้ำจะลอยขึ้นมา
ใช่
โอ
นั่นแหละแล้วมันก็จะโตไวกินดีแล้วอาหารวิธีการเทอาหารต้องเทให้กินหมดก่อนแล้วเทใหม่
้ โอ้มันต้อง
ไม่งั้นจะเป็นเชื้อรา
โอ้ต้องให้เขากินให้หมดเลยแล้วก็มาเทใหม่
ใช่ใช่ใช่
โอ้แล้ว ต้องทำความสะอาดไอ้นี่ไหมคะ
ไม่ ต้องคือนานๆทีเราก็เอาน้ำมาฉีดให้ขี้มันลงไปให้ปลากินข้างล่าง
โอ้
เนี่ยเห็นไหม
โอ้เราก็เลี้ยงปลาอีกทีหนึ่ง
เอาเลี้ยงปลาแล้วก็ขี้ว่าให้ปลากิน
โอ้แล้วมีน้ำเต้าไหมคะ
มีจ้ะปูปลาทุก นี่เป็ดฝรั่งเป็ดฝรั่งดูดิ
เป็น ไหนอะเป็นอะไร
ตาสีฟ้าไง
นี่เขาเรียกเป็ดปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่ง
ผสมเชอรี่
เป็ดฝรั่งตาสีฟ้า
เป็ดเมืองจีนกับเป็ดเมืองฝรั่งปนกัน
โอ
บนการเขามาเอาให้ตาสีฟ้า
แต่มาเลี้ยง้ที่ไทย
โหก็กลายเป็น
เป็นเป็ดไทย
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งเป็ดไทย
จีนฝรั่งแล้วมาแต่มาอยู่ที่ไทย
ใช่
โอ้ใครคิดเนาะ
เขามาตั้งชื่อใหม่ให้
โอ้โหได้กี่ร้อยตัวเนี่ย
ไอ้นี่2,500ถ้าเลี้ยงเยอะเกินมันก็จะแออัดปั๊บ อากาศไม่ปลอดโปร่ง
โอ้
แล้วทีนี้มันก็อยู่ใกล้มันก็จะเดี๋ยวมันจะป่วยได้
โอ้ โอ
ก็เหมือน้คนนะคนไม่สบาย
ไม่ให้แออัด
ใช่ถ้าคนไม่สบายใช่ไหม
เป็น
เราเข้ามันก็มีกลิ่นปั๊บเราก็เป็น
มันก็ ไปในการติดเหมือนโควิดเลยนะ
ใช่เหมือนกัน
โอ้
ต้องให้อากาศปลอดโปร่ง
ฮะ
นี่เจ๊เฟิร์นไม่สังเกตมั้งเหรอเราเดินมาเนี่ยมันไล่เราเนี่ย
ฮะ
มันไล่เราแล้วเนี่ยเป็ดอะ
มันไล่ยังไง
กลับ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 
เดี๋ยวยังไม่กลับยังไม่รู้
เออ
ไม่
ยัง
เออ
รู้
ให้จบก่อนสิ
เอาไว้จับก่อนดิกลับไม่ได้
เลี้ยงในทั้งหมดในละนี่เขาเรียกเป็นอะไรอย่างเงี้ยเรียกครับ
นี่เป็นโรงเรือนแล้วก็
โรงเรือนของเป็ด
เล้าลอยข้างล่างก็จะเป็นบ่อปลา
อ๋อ เล้าลอยก็คือเล้าที่ ยกขึ้นสูงจากพื้น
ใช่ใช่
ข้างล่างเป็นน้ำโอ้ต้องเลี้ยงแบบนี้เขา
คือ ใช่ แล้วคือว่าเลี้ยงนี้ปั๊บขี้เป็ดก็ไม่ต้องไปไหนก็ให้ปลากินปลาโตปลาขายได้อีก
มาเลี้ยงปลาได้อ๋อ โอ้นี่คุณ
แต่ละครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะเลี้ยงเป็ดศึกษาได้ตอนนี้สองคนนี้กำลังแย่อยู่ตัว
คุณป่าก็เยอะนะทุกคน
ครับ
ตลาดกำลังศึกษาแต่มันมีเงินไม่ใช่เลี้ยงได้แต่ต้อง รู้จักวิธีการเลี้ยงก่อนแต่ว่ามันก็มีการกกการเลี้ยงเยอะแยะนี่เราพูดกันคร่าวๆแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะมาเลี้ยงติดต่อมาได้นะครับ
โอ้ สอ
เดี๋ยว
นรับสอนด้วย
สอนฟรีแล้วก็คือเลี้ยงแล้วมาขายเราได้ด้วย
อ๋อจะสร้างอาชีพใหม่ด้วย
สร้างอาชีพ
แล้วโทษเป็ดเชอรี่ผสมเป็ดอะไรปักกิ่งเนี่ย มันเลี้ยงเหมือนเป็ดไล่ทุ่งไหม
ไม่เหมือนไอ้ที่ถ้าไปเลี้ยงไร่ทุ่งมันก็จะไม่ดีมันคนละสายพันธุ์กัน
ไปอยู่ในทุ่งในเลี้ยงไม่ได้กินหอยทุ่ง
ไม่ดีเป็ดมันจะอ่อนแอแล้วมันไม่เดินมันเดิน
ไม่ได้อะถ้าอะไรก็ตัด
อ๋อ
ช้ามันไม่เปรียว
อ๋อ ต้องเลี้ยงในอย่างเดียว
ต้องเลี้ยงในนี้อย่างเดียว
โอ
แต่เราก็จะมีการบำบัดให้มันมีอ่างน้ำให้มันเล่นตอนใกล้ๆจับสัก4
้ อ๋อ
วันให้ตัวสะอาด
อ๋อไป
แต่บางคนไม่รู้
เออ
เอาไปทำเลยเงี้ยแล้วมันจะมีกินซาบที่เขาบอกว่ากินเป็ดกินแล้วกินซาบเพราะว่าเขาไม่รู้วิธีการเลี้ยง
เออ อ๋อ ต้องก่อนที่เราจะเอาไป
ต้องเอาไปอาบน้ำก่อน 4 วัน
อาบน้ำโอ
4-5 วัน้
อาบน้ำก่อน 4-5 วัน
บำบัดให้มันแบบไอ้นี่ก่อนร่างกายมันแข็งแรงแล้วมีการออกกำลังกายกล้ามเนื้อมันจะได้แน่นเหมือนคนนะ
เออ โอ้ โอ้อย่างนั้นก็ต้องไปซาวน่าสิครับ
ใช่เนี่ยผมกำลังบอกว่าพาไปซาวน่าอยู่เนี่ย
คราวหน้าเดี๋ยวก็ทีนี้ลอกเลยนี่หัวลอกเลย
เออ
เฮ้ยเต็มเลยอะไปซาวน่าเป็ดไปซาวน่า
โอ้โห คือ2,000 กว่าตัวเนี่ยต่อ ราวลอยเนี่ยก็คือมันไม่แออัดไม่เบียดกันมันอยู่กัน
ไม่แออัด ไม่แออัด
โอ้ โหหนูเลี้ยงได้ค่ะนี่ได้ความรู้แล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อน เจ๊พลมานอนกับเป็ดก็ได้นะที่กว้างมากเลยอ่ะ
เออแกมาก่อนสิโอ้นี่เริ่มรู้แล้วค่ะเดี๋ยวเอาไว้วันอื่นหนูมาดูใหม่นะครับบอส
มาดูใหม่ตอนนี้เราได้ศึกษามันได้
ใครสนใจบอสบอกเลย
สนใจถ้าเกิดอยากจะเลี้ยงเป็ดครับใช่ป่ะแล้วก็ติดต่อมาเบอร์โทร 0819440690 เดี๋ยวผมให้คำแนะนำแล้วก็ ถ้าเกิดว่าถ้าสถานที่ไม่พร้อมเราก็จะไม่ให้เลี้ยงไปก็เดี๋ยวขาดทุน
เราดูสถานที่ด้วยโอ้ดูสถาน
ต้องดูก่อนต้องดูให้ก่อน
คือใครอยากจะเลี้ยงบอสต้องไปดูสถานที่ถึงที่ก่อน
แล้วพอเลี้ยงเสร็จโตแล้ว
เอามาขาย
มาขายเรารับซื้ออีกโอ้ยดีมากเลยค่ะ
รับซื้ออีก
ถ้าเกิดเลี้ยงไม่ตายกำไรแต่ถ้าเลี้ยงตายมันกินบ้านกินช่องจริงที่เขาพูดกันไว้
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐม เฮฮานานาสาระ
ได้ใจจริงๆ
เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
กินข้าวเจ๊
เออกินทุกคนดิ
แฮ่
เฮ้ย ไม่ใช่หมายถึงเนี่ยห่มผ้าทำไม
เอา เจ๊ไม่รู้เหรอเจ๊ไม่เคยศึกษาเลยเหรอ
ศึกษาอะไร
เอาการห่มผ้าเนี่ยผมบอกแล้วว่าทำให้เหงื่อมันออกเนี่ย
อ่ะก็เห็นเหงื่อเต็มตัวก็เห็นอยู่แล้วทำไมฮะไม่ออกทำไมอ่ะอากาศมันร้อนจะตายเนี่ยร้อนจะตับจะแลบอยู่แล้วเนี่ย
นี่แหละที่จะทำให้ผมน้ำหนักลงเยอะเหงื่อออกทำให้ร่างกายเรามันผอม
วิตายตาย
จริง
ถ้าหากว่าเราเอาผ้าหนาๆมาห่มเยอะๆใส่หรือว่าใส่เสื้อหนังเสื้อหนาวอะไรเยอะๆเนี่ยพอเหงื่อออกมากๆเราก็จะลดน้ำหนักได้
เดี๋ยวมาเยอะ มันก็ผอม เราน้ำหนักได้ภายในตัวเลย
โอ้จริงเหรอ
จริง
โอ้งั้นเจ๊ต้องทำบ้างแล้วล่ะ
คาราเบล
โอ้เต็มคันเลย
อะไรก็จะไม่จริง
โอ้
มันทำอะไรก็ผิดไปหมดทั้งคู่เลย
ผิดได้ไงเหงื่อออกเนาะเหงื่อออก
ไม่ใช่แบบนี้มันจะช่วยให้ลดน้ำหนักได้ที่ไหนต้องออกกำลังกาย เขาก็ออกกำลังกายกันทั่วไปหมด
เออ อ๋อที่ นกฮุกทำเนี่ยเอาผ้ามาห่มหลายๆชั้นให้เหงื่อออกเยอะๆเนี่ย
ใช่
มันไม่ลดน้ำหนักไม่ได้เลยเหรอครับ
ไม่คิดไปว่าพอเขาออกกำลังกายทั่วบ้านทั่วเมืองหมด
เร็ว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 
เออ ออกกำลังกายมาแล้วอะไรแล้ว
เออ
แนะนำมาเนี่ยเฟิร์น
ไม่ใช่มีอยู่คนเดียวในเมืองไทยมั้ง
เออ เออ
เร็ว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 
ได้ดีแหมแล้ว
ต้องไปเช็คประสาทแล้วสิ่งสัญญา
โอ
เออ้
ยเร็ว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 
อุ้ย ดีนะไม่ไปอบที่บ้านฉันจะตายอะดิ
เอาเจ๊ไม่ออกด้วยกันนะ
ตายแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่เอากับแกหรอก
เออ ไปซาวน่าก็ได้ออกกำลังกายออกกำลังกายก่อน
เออ
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐม